แต่ว่าต้องถมไปนะ
นี่พี่น้อง อื้อหือ
ได้
เป็นจังซี่บ่ได้ ได้แล้วนี่
เออ โอ้ งาม โอ้
นี่พี่น้อง
สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ
ได้เจ็ดหน่อ สองหน่อเอาทางหน้า
โอ้
สองหน่อนั้นเอาทางหน้าที่มันง่าย เอ๊ะ ปักมือ ไป
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้กับบรรยากาศป่าหน่อไม้ครับผม มาสองคนคือเก่ากับสาวมุ้ยมื้อนี้ ป่าแรกเนาะ
จ้า
สำหรับเจ้าบ่ได้มาดนเลยเนาะ เบิ่ง
พร้อมเอาเลยจ้า เบิ่งนี่
งามคักเนาะ
สองดอกงาม
เอ้ย
เบิ่งนี่มันขึ้นคักแล้วพี่น้อง
บ่เว้าหลาย จัดเลย
นี่พี่น้อง ป้า หน่อไม้ไร่หน่อใหญ่
ที่จริงมันยังบ่ได้ออกเลยนี่ ป่านี่เนาะ
แม่น
แต่มันก็หาเห็นกอนี่แหละสองหน่อ แต่ว่ามันยาวเกินนี่
ได้สองหน่อพี่น้อง
เออ
สวย
ๆ ออกเป็นบางกอพี่น้องเลย
ทางสับมันอยู่ทาง มันเลยบ่อยากขาดเนาะ
ไม้ไร่ต้องสับมันถืกลายไว้
สับ
อย่าไปหัก
คันสับบ่ถืกลายมันบ่อยากขาดเนาะ นี่ นี่ ได้เลย
มาซะ อย่าไปหัก
นี่พี่น้อง นี่ยังอีกหน่อนี่ จ้า โอ้ สวยๆ เลยนี่
พอดีงาม
สวยมาก นี่
โอ้ รัวๆ เลย เอ้ย ตะปูคือเก่าแต่ว่า ตะปูก็งามเนาะ โอ้ เอาพี่น้อง เออ
หน่อขาวๆ นี่ ขี้ดินมันหักดำนี่เชียว
เอา หนึ่งหน่อ หนึ่ง สอง
จั๊วะ จั๊วะ
เอ้ย เออ งาม
หมดละ
หน่อกำลังหวานส่ำนี้เนาะ
แม่น
เอาเนี่ย อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย บางอันก็เป็นหน่อ บางอันก็เป็น งามๆ สวยๆ
สองหน่อได้อยู่นี่
เฮ้ย บ่ได้
เป็นจังซี่บ่ได้ ได้แล้วนี่
เออ โอ้ งาม โอ้
นี่พี่น้อง
สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ
ได้เจ็ดหน่อ สองหน่อเอาทางหน้า
โอ้
สองหน่อนั้นเอาทางหน้าที่มันง่าย เอ๊ะ ปักมือ ไป นี่หักเลย
เอ้ย
งามคัก
กอนี้ประจำทุกปีเนาะ
มันยังออกบ่คักซื่อๆ เด้อนี่ คันมันออกปกติมันเป็น 10 บ่ได้อยู่นี่
ผมบ่ได้ว่าเต็มกออยู่ แต่ว่าต้องถมไปนะ หนึ่ง
อื้อหือ สะออนเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ฮอยเขาขุดไปเลย
เออ
เออ แม่นอีหลีหั่นละ อันที่เราเห็นก็ได้
สามหน่อ
จ้า สวยๆ ได้ยังอีกหน่อหนึ่งนี่ มือพองล่ะ เริ่มเป็นตุดๆ ล่ะ ถมไว้
กอนี่ในตำนานนะกอนี่
ถ้ามันออกคักๆ แล้วเป็น 10 ซาแต่เก่าได้
เต็มหมดแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ดอกหน่อน้อยโพด มันยังบ่ขึ้นสูงเนาะ
แม่น ใครแต่ฝนบ่ตกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
วานนี่ฝนตกมืดมื้อ
อ่อนๆ หวานๆ ตัวนี้หันได้บ่ล่ะ
ได้ นี่ โอ้
โอ้
ขาวอุลุยอยู่
โอ้ ถม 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 เต็มๆ นี่
ใบ หน่อขาวๆ เลยนะ เอาลงไปเลย
หน่อนั่งดินเลยนะ ต้องเอายามมันติดเกาะ
โอ้ ทายากันยุงอย่าง
โอ้ ถือว่าสุดยอด
ก็ขาวครับ
โอ้
กอเดียว กอเดียวอ้อมกอเลยพี่น้อง
ทั้งแหนงทั้งหน่อ
จ้า เรียบร้อย ไป
อุ้ย อุ้ย อลังการงานสร้าง งาม มีแต่หน่อนางดิน มันออกใหม่พี่น้อง ไอ้ป่านี่นะ ยังบ่ออกหลาย พอแห้งเพื่อมันออกหลาย ถือว่างามหลาย ออกขนาดมีแต่หน่อหนักๆ นี่ อวบๆ ขาวๆ งาม เอ้า
เอา มันก็เป็นคือว่า มีแต่หน่อขาวๆ เนาะ ต้มแซ่บๆ พี่น้อง จ้า อื้อหือ งามเด้ สาวมุ้ยสิต้มเด้อจ้า จ้า